เพื่อนๆทุกคนทุกท่านนะผม สำหรับตัวนี้เป็น โอเคโอเค นี่กันหนักเลยนะครับ นี่ผม ตัวนี้เป็นอาการหนักครับผม กรามค้าง ลิ้นแบบไม่ทำงานแต่เรามาดูวันนี้อาการเป็นไง ผมก็ไม่ได้ อ้าว เลียได้เลยครับผม เลียได้เลยฮะโอ้ยรอดแล้วไม่ตายแล้ว มาโหครับผมเด็ดขาดจริงๆครับเป็นไปได้ครับผม กินแล้วลูกนะกินแล้วลูกนะโอเค นี่ลูกหายเฉยเลย ได้คิดว่าจะไม่รอด โอเคลูกว่ากินเยอะไม่ได้นะ ได้คิดว่าจะไม่รอดครับผมหายเฉยเลยครับผม โอเคลูกนะโอเคลูกโอเค ครับผม คือดีขึ้นเยอะ โอเคโอเค มา โอเค ยังเลียกินอะไรไม่ได้ผมตัวนี้ต้องอยู่ประมาณสัก 4-5 วันนะ แต่ว่าโอเคมันก็ผอมลงนะแต่ไม่ตายครับผมแต่ดีขึ้นเยอะ ถามว่าดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ก็ผมว่ามา 70% ครับ ถ้าเทียบกับวันแรกนะ ลิ้นทำงานได้แล้ว ระบบลิ้นทำงานได้แล้วครับผม โอเคลูกนะโอเค โอเคลูกนะ ใจเย็นนะครับป้อน ไม่ต้องใจเย็น หัดแมวครับผม ช่วย5ตัวรอด5ตัวครับผม เป็นไปได้ครับผมสถิติ ท่านใดก็ไม่มีเงินรักษาไม่ผมรักษาฟรีครับผมช่วยฟรีครับผม แล้วแต่จะจิตศรัทธาครับผม เรียนแล้วอ้าวเรียนได้แล้ว เห็นไหมครับเห็นไหมครับเรียนเลยนะ ปกติลิ้นแข็งกรามค้าง การหายใจติดขัดตอนนี้ถือว่า 70% แล้วครับ ถ้าอยากให้ผมช่วยนะครับติดต่อมาเลยนะครับผม ช่วยฟรีครับเพื่อนๆจะให้เราทุนท่านนะผม เลียได้นะเลียได้ โอเคเลยแข็งแรงหนีนะจะวิ่งหนีแล้ว ประมาณ 4-5 วันก่อนเนี่ยโหโอ้ยยังไงลูก โอเคโอเคโอเคแกนี่หายแล้วตัวนี้หายแล้วผมกินปลาได้แล้วเนี่ยตัวโตแล้วใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับ